สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีครับผม วันนี้ก็มาจัดงานอะไหล่ให้ FC ครับ วันนี้จัดไปแล้วหลายตัวนะครับผม เสื้อข้อฝาชุดใหญ่ๆ ฝา2วาล์ว4วาล์วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อลูก57นะครับ ลูกหัวนูนนะครับ 110i แต่มาดูนี่ดีกว่าครับผม ตัวนี้ก็เป็นสาย2จังหวะนะครับ ระดับเครื่องก่อน2จังหวะถามมาเยอะที่สุดนะครับ เวลาลงคลิปคลิปหนึ่ง แสดงว่ายังมีคนเล่นอยู่เยอะรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเสื้อของโนวาเทน่า นะครับผมก็ FC เอามา ตีปอกใส่ลูก59แล้วก็เอาฝามาทำด้วยนะครับ ช่วงล่างเดิมหมดเลย ใส่คาบูแดดด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเอาฝาให้ดูนะครับ นี่ ทำเสื้อฝานะครับ อันเนี้ยเสื้อฝานะครับผม แล้วก็ ลูก59 2JK VR นะครับแล้วก็ทางร้านผมนะครับจะทำบูทแปลงปลายก้านให้ด้วย ใส่สลักเดิมนะครับแปลง16 14ใส่เดิมเลยนะครับไม่ต้องไปผ่าเครื่องเปลี่ยนก้านให้ยุ่งยากครับเดี๋ยวขัดเสร็จแล้วมาดูเสื้อกันตัวนี้แยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับว่า สวยขนาดไหนครับเผื่อเพื่อนๆสนใจส่งมาทำได้นะครับผม เมื่อวานก็ส่งงาน KR VR แล้วก็ YZ นะครับ ไอ้รุ่นแปลกๆที่ว่า หาที่ทำยากๆอ่ะส่งมาทำได้นะครับผม นี่ก็นะครับยังตึงๆเนิร์ดๆอยู่นะครับนี่ ยังเนิร์ดๆอยู่นะครับ ถ้าใน แบบว่าช่างรุ่นเก่าๆอ่ะเพราะว่าตึงไปนะครับ เนี่ยก็ ยังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เห็นไหม ปล่อยนี่ยังไม่ค่อยไหลหล่นเลยนะครับ เนี่ย แล้วลูกมันยาวแรงเสียดทานเยอะนะครับ ลูกยาวแรงเสียดทานเยอะกระโปรงยาวนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องเลี้ยงมีแต่น้ำมันเชื้อเพลิงผสมทูทีนะครับโอกาสลูกติดรอบสูงเนี่ยเยอะนะครับผม คันนี้รู้สึกว่าจะแปลงใส่กล่องแดดด้วยนะใส่กล่องแดดด้วยนะครับผม เราก็ต้องขัดลื่นให้พิเศษนะครับผม ตีปอกด้วยปอกแข็งแล้วก็ขัดลื่นนะครับผมปอกเป็นแบบปอกเจาะเองนะครับไม่ใช่ปอกสำเร็จรูปนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับแยงพอร์ตสูตรสไตล์รถรอบกึ่งรถแข่งเลยนะครับผม เป็นรถสเต็ป touring ด้วยดิคันนี้นะครับผม <laughs> ฮ่า touring <laughs> หลายคนชอบครับ ไอประเภทที่แบบว่าขับ ได้ 3-4 เกียร์โล2โลลูกติดลูกค้าไม่ค่อยเอาแล้วตอนหลังก็ step แบบดันยาวนะครับออกทริปกันนะครับ นี่เดี๋ยวดูครับขัดเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับว่า รู port นะครับ ตัวเนี้ยแปลกจากของเดิมมากเลยนะครับ เพราะว่า port ไอดีโนวาเทน่าเดิมๆมันจะต่ำนะครับผมต่ำมากนะครับ port ไอดี2ตัว port ช่วยอะนะครับแต่ตรงเนี้ยผมทำการยก port ขึ้นมาแล้วทำให้รถกว้างขึ้นลึกขึ้นลากรอบได้ดีขึ้นกว่าเก่านะครับผม แต่ตอนนี้ยังขัดไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับ เน้นลื่นเงานะครับผม2จังหวะนะครับ เสร็จแล้วครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ต้องอย่างนี้นะครับผม นี้เลยนะครับนี่ ครับหมุนได้อย่างนี้ นะครับผม มางั้นนะวิ่งแวดเดียวเงียบนะครับผมแถวบ้านเรียกว่าแวดเดียวจอดนะครับรอบกำลังมา งืบนะครับผม <laughs> นี่ ครับ port ไอดีเปิดแล้วนะครับผมนี่ ไอดีนะครับไอเสียนะครับนี่ อันนี้ก็ เป็นเสื้อนะครับตีปอก59นะครับใน62นะครับผมนี่สามารถ คว้านได้อีกนะครับผม59 59ครึ่ง60นะครับผม61นั่นนะครับผมจัดไปนะครับ อันนี้เหลือมิลนึงก็ไม่บาง2จังหวะเพราะอะไรนะครับ บางหนาเกินลูกติดนะครับผม <laughs> บางไปคว้านได้น้อยนะครับนี่อันนี้59นะครับ59ก็คือจริงๆมันก็มีน่าจะมี59 25 59 50 59 75แล้วก็60 61 50นะครับบางที่ก็มี6125นะครับผม6175แล้วก็62นะครับผมเนี่ย อันนี้ก็จัดให้ลื่นๆเลยนะครับเนี่ย นะครับ ไม่ต้องกลัวลูกติดเลยนะครับถ้าไม่ลืมทูทีนะครับนี่2จังหวะนะครับ ก็จัดให้ลื่นๆนะครับเห็นไหม เนี่ยหมุนได้หมุนได้ทุกมุมนะเห็นไหม นะหมุนได้หมุนได้หมุนได้ไม่มีมุมหนึ่งเลื่อนมุมหนึ่งฝืด <laughs> ไอ้ฝืดนะครับไม่มีนะครับจะลื่นทุกมุมเห็นไหม นี่ครับขัดเสื้อสูบนะครับผมนี่นะครับผมแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ระดับ ช่างระดับแถวหน้าประเทศไทยเลยเอามาทำนะครับเนี่ย ก็สนใจนะครับ เอาแบบไหนนะครับสั่งได้ ตีปอกเอาลูกด้วยหรือว่า เมื่อวานนะครับก็มีลูกค้าเอาเสื้อมาตีปอกแต่ลูกซื้อมาเองเป็นลูกอิตาลีนะครับ น่าจะหลายตังค์อยู่นะครับลูกค้าใช้ของดีนะครับเจ้าเมื่อวานนะครับก็เอามาได้ถ้าหาไม่ได้ให้สั่งให้ก็ได้นะครับผม แล้วก็จะให้แยงให้ด้วยไหม นะครับหรือว่าจะเอามาเป็นคู่งี้ ปาดฝาวัดซีซีด้วยเลยก็สั่งได้นะครับรถใช้แบบไหนอะไรยังไงครับนี่ครับเน้นให้ทุกจุดนะครับผม สนใจก็ ติดต่อได้แต่นานหน่อยนะครับ2จังหวะนะครับ นานหน่อยนานกว่า4จังหวะนะครับผม นะครับ